ค่ะก็เรามีเวลาได้กลับมาซ้อมกันเกือบสิบวันค่ะ ก็ต้องรีบฟื้นฟูร่างกายค่ะ ทั้งทักทั้งร่างทั้งทางด้านร่างกายเองแล้วก็ทักษะต่างๆด้วยค่ะ
ตอนนี้ครับบรรยากาศในทีมเริ่มกลับมาปกติกันแล้วยังก่อนจะไปแข่งขันต่อ
อาการบาดเจ็บ
อ่า
บรรยากาศในทีม
อาการบาดเจ็บนักกีฬาก็ค่อยๆดีขึ้นค่ะอย่าง อย่างพอได้กลับมาหาคุณหมอแล้วคุณหมอก็มีการ follow up ที่ดีขึ้นไม่ได้แบบว่าบาดเจ็บรุนแรงที่ถึงถึงต้องขั้นผ่าตัดอะไรพวกนั้นค่ะก็ถือเป็นเรื่องที่ดีของทีม
แล้วสุดท้ายครับมองคู่แข่งว่ายังไงบ้างแล้ววางเป้าหมายยังไง
ค่ะในสนามสุดท้ายเอง เราเจอคู่แข่งที่ค่อนข้างหนักแล้วก็ใหญ่มากๆค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมความพร้อมให้ดีค่ะกับการไปเล่นกับคนที่ตัวสูงบอลหนักอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลาแล้วก็ต้องหากลยุทธ์เด็ดๆไปสู้กับเขาให้ได้
การเดินทางไปอเมริกาครับต้องใช้เวลานานพอสมควรคิดว่าต้องเตรียมตัวยังไงบ้างก่อนเลย
ค่ะ ก็น่าจะเป็นห่วงเรื่อง time zone ค่ะ เพราะว่าเวลาต่างจากประเทศไทยค่อนข้างเยอะค่ะ เรามีโอกาสได้ไปถึงก่อนค่อนข้างที่จะมีเวลาในการปรับตัวสักสามสี่ห้าวันได้ค่ะ ก็ถือว่าเวลาณตรงนั้นเราต้องรีบปรับตัวให้ไวที่สุดเพื่อที่จะปรับตัวให้เข้ากับการแข่งได้เร็วที่สุดค่ะ
ขอกำลังใจ
ค่ะก็สนามสุดท้ายแล้วนะคะเอ่อที่สนามอเมริกาค่ะ ก็อาจจะดึกหน่อยเช้าเช้าหน่อยเรียกว่าเช้าเลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ คอยส่งกำลังใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราแบบนี้ต่อไปนะคะ